บรรยากาศยามเช้านะครับบนเรือ สำหรับ breakfast อาหารหลากหลายมาก อันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง station นะครับ มีหลากหลายให้เลือก น่าสนครับ อันนี้เป็นเค้กครับ อร่อยน่าทานทั้งนั้นเลย อาหารหลากหลายอลังการงานสร้างมาก อันนี้ก็จะเป็นมุมของโยเกิร์ตนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพ พวก ผลไม้ พวก fruit salad เยอะแยะเยอะแยะอลังการงานสร้าง อันนี้เป็น fruit salad ครับ เรือมันโคลงเคลงอ่ะ เดินไม่เหมือนจะนั่นละ ลอยลำอยู่กลางทะเล มุมเครื่องดื่มนะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าเป็น Market Place นะครับ อันนี้มุมขนมปังนะครับ เบเกอรี่ครับเบเกอรี่ หลากหลาย ไม่รู้จะกินอะไรดี เจอแล้วครับเจอแล้ว มุมนี้คือ Japanese Corner อาหาร เช้าสไตล์ญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นสไตล์อเมริกันครับพวก ซอสเบคอนพวกอะไรนี่นะครับ
あれは一つは読売と一つは。
หลากหลายมากเลย